สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองใช้เจ้าตัว Samsung Galaxy Z Fold 5 ตัวนี้นะครับ มือถือกึ่งแท็บเล็ต จอพับได้ตัวล่าสุดจาก Samsung นะ ผมจะมาเน้นหนักในเรื่องของการตัดวิดีโอแล้วกัน โดยวันนี้จะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า lumafusion นะครับผม เจ้าตัว lumafusion น่ะ ออกมาบน Android สักระยะหนึ่งละ ซึ่งตอนที่ผมรีวิวเจ้าตัว Tab S8 ผมติดค้างเรื่องนี้ไว้ เพราะว่าวันนั้นน่ะมันยังไม่มีให้ใช้ผิดกับฝั่ง iOS นะครับ ที่มีให้ใช้หลายปีแล้วล่ะ แล้วเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วล่ะ ของเรายังเพิ่งมีให้ใช้เอง หลายๆ ฟังก์ชันก็ยังขาดหายไปนะครับ แต่ผมก็หวังว่าเขาจะค่อยๆ อัปเดตมาเรื่อยๆ เพื่อให้มันทัดเทียมกับฝั่ง iOS นะครับ โปรแกรม lumafusion ที่เราจะพูดถึงวันนี้ มันโปรแกรมที่ใช้ได้ระดับกึ่งมืออาชีพเลยนะครับ ใช้งานจริงจังก็พอไหวตัดออกมาคุณภาพดีมาก แต่ข้อเสียของมันก็คืออาจจะต้องซื้อประมาณสัก1,000นะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ยังไม่ใช่รีวิว เพราะว่าตัวผมเองก็เพิ่งได้มาไม่นานก็มันเพิ่งออกกันนะ แต่อาจจะเล่าคร่าวๆตรงนี้สำหรับคอนเซปต์ เพราะว่าทำไมตัดสินใจ เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ผมก่อนหน้านี้ผมใช้เจ้าตัว Note 20 Ultra 5G ก็ประมาณสัก 3 ปีกว่านะ เกือบ 4 ปีนะครับผม ก็ใช้มานานแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ แต่วันนี้ก็เหมือนกับเป็นการทดลองแล้วกัน เพราะว่าคันอยากได้มานานมากพูดกันตรงไปตรงมาเลยนะครับผม และโปรปีนี้มันดีมาก เป็นครั้งแรกเลยที่เขาให้เจ้าตัว Samsung Care Plus ถึง 2 ปี ใครที่เกิดซื้อจอพับเนี่ยผมว่าสิ่งที่คุณน่าจะ concern มากที่สุดก็น่าจะเรื่องของความทนทานของจอแตกจอความทนทาน เพราะมันมีการพับการเคลื่อนไหวเนี่ย เรื่องของความทนทานยังเป็น question mark ว่า work หรือไม่ work ซึ่งปีนี้เขาเปลี่ยน mechanic ของบานพับให้มันสนิทมากขึ้น ซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลง ก็เดี๋ยวเราก็ดูและใช้ไปด้วยกันแล้วกัน แล้วจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม ก่อนหน้านี้ตัวผมเองก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอด้วย GoPro เป็นหลักนะไปเที่ยวอะไรก็ใช้ GoPro แล้วก็มาตัดบนคอมนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคลิปที่ซับซ้อนน่ะผมจะไม่ตัดบนมือถือ เพราะว่าข้อเสียของมือถือหรือแท็บเล็ตน่ะคนที่ตัดวิดีโอจริงจังน่าจะรู้ดีก็คือ ในเรื่องของการที่เราจะ search ใน library วิดีโอว่าเอ๊ะ ซอสวิดีโอเราอ่ะ อันเนี้ยอยู่ตรงไหนแล้วต้องมานั่งปัดปั่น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 เรื่องของการ manage ไฟล์ เรื่องการ manage เรื่องโฟลเดอร์อะไรเงี้ยยังไงมาสู้เดสก์ท็อปแท้ๆไม่ได้นะครับผม แต่ครั้งเนี้ยที่ผมตัดสินใจซื้อ Fold 5 ก็คือว่าอยากจะลองคอนเซปต์ว่าถ่ายตัวเดียว edit ไปเที่ยวด้วยตัวนี้เลยนะ ถ่ายวิดีโอเป็นหลักแล้วก็ edit บนนี้แล้วก็อัปโหลดบนนี้เป็นการรวมศูนย์นั่นเองนะครับ back to basic อะหวังว่าจอใหญ่มันจะช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้น part แรกก็คือใน part ของภาพนิ่งนะครับผมในการถ่ายมาแล้วก็แต่งภาพนิ่งดูภาพอะไรแบบนี้นะ ต้องบอกว่าข้อดีข้อแรกที่ผมชอบของเจ้าตัวนี้ก็คือว่าในเรื่องของการดูรูปนะครับ ด้วยขนาดหน้าจอที่มันใหญ่ขึ้นนะ แล้ว ratio ของตัวนี้ มันเกือบเกือบ1ต่อ1นะ มันไม่ใช่จัตุรัสนะ มันถ้าผมจำไม่ผิดมันอาจจะเป็น 21 ต่อ 18 หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราเปิดไฟล์ภาพอย่างเงี้ย ภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ย ratio ของมันเป็น3:2นะครับผม ใหญ่เต็มตามากเลย แล้วเวลาเปิดภาพดูหลังกล้องอะไรเงี้ย โห มันดู happy มากๆเลยนะครับผม ยิ่งถ้าเกิดคุณถ่ายมาจากกล้องมือถือตัวนี้ หรือว่ากล้องพวกบางรุ่นอย่าง Micro Four Thirds เนี่ยที่มันเป็น ratio 4:3เนี่ย มันจะแทบจะเต็มนี่เลยนะ ใหญ่เต็มตาสะใจแล้วก็มีความสุขมาก เพราะนั้นเวลาที่เราถ่ายมาเนี่ย เราก็เลือกรูป ลบรูป อะไรอย่างเงี้ย เลือกรูปเพื่อจะแชร์จะส่งอะไรแบบเนี้ย โอ้โห ตัวนี้สิ่งแรกที่ทำให้ผมประทับใจก็คือหน้าจอที่ใหญ่แล้วมันอยู่กับมือเราเนาะ แน่นอนมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าแท็บเล็ตแหละ แต่ว่าเวลาอะไรที่มันอยู่ที่มือเราตลอดเวลาเนี่ยมันง่ายสะดวกนะครับ ตรงเนี้ยผมถือว่า happy มากๆสำหรับการดูรูป ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแต่งภาพด้วย Lightroom กันดูนะครับผม ซึ่งอันนี้จะทำคร่าวๆอย่างที่บอกนะ เพราะว่ามือถือรุ่นเก่าๆหลายปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ใช้งานได้แล้วล่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อันเนี้ยจะแกล้งมันโหดๆนิดนึง ผมถ่ายด้วย Leica Q2 ซึ่งเป็นกล้อง Hi-Res นะครับ ความละเอียดประมาณ 47 ล้าน ตัวนี้ถ่ายเป็น RAW ไฟล์เลยนะครับ ขนาดไฟล์ของภาพนี้นะครับ ประมาณสัก 80 กว่าเมก ซึ่งถือว่าหนักหน่วงเอาการอยู่นะ 47 ล้านนะ มันพอมัน ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ เจ้าตัว Lightroom เนี่ย เหตุที่มันสามารถที่จะรันบนมือถือเครื่องเก่าๆได้ แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้าง smooth เพราะว่าตัวมันเองอ่ะไม่ได้ทำงานบนไฟล์จริงๆนะ มันจะสร้างคล้ายๆ thumbnail ขึ้นมา แล้วทำงานบน thumbnail นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอน Import มันจะใช้เวลา generate นิดนึง แต่ตัวเนี้ยตอนนี้ผม Import ไฟล์ตัวนี้เข้าไปนะครับ แม้จะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่มากๆ โอ้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ ต้องบอกว่าสเปคของมันที่เป็นใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ บวกกับแรม 12 กิกของมันเนี่ย โอ้ ทำงานได้อย่าง smooth สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แรงมากๆเลย ซูมเห็นรายละเอียดอะไรดู smooth มากเลยนะ นี่ไฟล์ 47 ล้านที่เป็น DNG นะครับ ตัวนี้เป็น RAW ไฟล์ ไม่มีการ lag สบายๆ หายห่วงเลยนะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเมาส์แล้วกันนะ ตัวนี้ผมใช้เป็นเมาส์แล้วกัน เพราะว่า จะใช้เมาส์บ้าง จะได้บางทีมือมันไปบังเนาะ จะได้มองเห็นจอกันชัดๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปรับดูซิว่าปรับเจ้าตัว Shadow Exposure ว่ามันมีอาการ lag อะไรยังไงไหม ไม่มีปัญหาสบายๆนะครับ ปรับ contrast ได้เลยนะครับ โอ้เนี่ย real time ไม่ได้มีการ lag หรือว่าอาการหน่วงอะไรอย่างไรดึง Shadow ดึงไฮไลท์ลงมานิดนึง ขุด Shadow ขึ้นมา โอ้ ผ่านสบายๆนะครับ จริงๆ ตรงนี้ง่ายไม่ได้มีปัญหาอะไรนะลองปรับอุณหภูมิ ปรับ temp สิ โอเค เอาละเดี๋ยวเราจะลองทำเหมือนเดิมตามสูตรของเราก็คือการทำ local adjustment นะครับผม เพราะว่าเจ้า local adjustment เนี่ย หรือการทำเฉพาะจุดเนี่ย มันจะใช้ทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับผม ผมก็จะใช้เจ้าตัว linear gradient เนี่ยแหละ ถือว่าเป็นตัวปรับเซียนแล้วล่ะ และใช้ทดสอบได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เอาเป็น exposure อันนี้อาจจะทำไม่ได้เอาสวยงามนะ เอาเรียกว่าทดลองดูเฉยๆว่า มันออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ย หมุนติ้วๆ อย่างเงี้ยแหละ เห็นชัดๆกันไปเลยว่า work ไม่ work ยังไงนะครับ โอ้ย สบายสบาย สบายสบาย เรียกว่าไม่ได้มีอาการ lag หรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับลดหกไฮไลท์อะไรอย่างนี้นะครับ ง่ายง่ายเลยครับ ลองปรับ temp ดูนะ อันนี้ไม่ได้ทำเอาสวยนะทำให้ดูเฉยๆว่า performance ของมันอะ ทำบน raw ไฟล์โหดๆ high res แบบนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรสบายๆนะครับเดี๋ยวจะลองทำ clone stamp ดู อันนี้ก็กินทรัพยากรเครื่องนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ใช้เป็น heal นะ heal brush นะครับ heal จะไม่เหมือนโคลนนะ มันจะพยายามคิดให้ว่า เอ๊ะ มันจะต้อง generate เป็นยังไงเพื่อความเนียนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นโคลนนะครับผม โคลนตรงนี้มันก็จะโคลนเป๊ะๆเลยจาก A ไป B copy paste อย่างนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการลบสิวลบอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราใช้ heal นะครับผม ลองดูนะ มาแต่ว่ามันจะโง่ๆหน่อยนะ ต้องบอกว่า มันจะไม่ฉลาดหรอก โอ้ถ้าจุดใหญ่นี่ใช้เวลาประมาณหนึ่ง นิดนึงครับนิดนึงแต่ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเราก็ยังสามารถที่จะซูมเพื่อไปจุดที่เราต้องการ สมมติเราต้องการ heal แบบตรงนี้ย่อตรงนี้เลย อ๋อรวดเร็วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยใช้งานได้สบายๆนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น Lightroom นะ อันนี้อาจจะไม่ให้ดูแบบละเอียดอะไรมากมาย เพราะว่าผมว่า device ที่คุณมีอยู่ก็น่าจะใช้ Lightroom ได้อย่าง smooth อยู่แล้วล่ะ ยุคนี้มัน Optimize เจ้าตัวซอฟต์แวร์มาค่อนข้างดีนะ เรามาที่พระเอกของเรากันดีกว่า เจ้าตัว lumafusion นะครับ อย่างที่บอกนะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเสียตังค์นะครับ ไม่ฟรีนะครับผม สิ่งแรกหรือว่าอย่าเรียกว่าสิ่งแรก ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วกัน เมื่อเทียบกับโปรแกรมตัดต่อ ฟรีหลาย ๆ ตัวนะ โดยส่วนใหญ่เลย ต้องบอกว่าเกือบทั้งหมดแล้วกัน ผมยังไม่เจอโปรแกรมฟรีที่ไม่เสียเงินอะ ที่มี 3 หน้าต่างแบบนี้นะครับผมต่อให้คุณไม่ได้ใช้มือถือจอพับแบบนี้นะ เป็นแบบมือถือธรรมดาแบบนี้มันก็ยังมี 3 หน้าต่างนะ แต่มันจะเบียดกันนิดนึง แต่พอมันเป็น 4 ไอ Z Fold 5 เนี่ยหน้าต่างจอมันใหญ่เนี่ย พอมันวาง 3 จอแบบนี้มันก็เลยสบายๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะโปรแกรมตัดต่อในมือถือ device อ่ะมันจะมีแค่ 2 จอ มันก็คือจะมีมอนิเตอร์ข้างบนนะครับ ไว้ดู วิดีโอของเรากับไทม์ไลน์ด้านล่างนะ เวลาที่เราจะต้องการ Import ตัวคลิปอะไรต่างๆนะครับซอสก็จะต้องกดบวกมันก็จะเด้งหน้าต่าง pop up ขึ้นมาให้เรากดทุกๆๆๆว่าเราจะ Import อะไรมาบ้าง กดโอเค มันก็จะ Import เข้ามาบนไทม์ไลน์เลย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วค่อยมาลบเขี่ยเข้าเขี่ยออกอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็น flow การทำงานที่ทำเล็กๆน้อยๆพอได้ แต่ถ้าคุณ manage ไฟล์เยอะๆ แล้วมันจะงงมันจะมึนนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดของโปรแกรมเวลาที่เราเสียเงินไปอย่าง lumafusion ก็คือมันจะให้หน้าต่างที่เป็นตัว Library ตัวนี้มาด้วยนะครับผมทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องถมทุกอย่างบนไทม์ไลน์ก่อน แล้วค่อยหยิบออกหยิบออกจัดเรียงแบบนี้นะครับผมค่อยๆเลือกคัดเลือกลงมาเหมือนกับโปรแกรมตัดต่อมืออาชีพทั่วไปบนเดสก์ท็อปก็ทำงานเป็น flow ลักษณะนี้นะครับ ถ้ามาลองใช้จริงจะพบว่ามันสะดวกขึ้นมาก ๆ เลยทีเดียว ก่อนอื่นเลยเวลาเปิดโปรแกรมมาก็จะต้องทำการ create project ก่อนนะครับผม ตรงนี้ผมถ่ายด้วยเจ้าตัวกล้องตัวนี้เลยนะ วันนี้ที่เอามา demo นะครับ ถ่ายมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ซึ่งถ่ายด้วยกล้องตัวนี้มีคุณภาพดีพอสมควรนะครับ แม้โมดูลของมันจะยกมาจาก S22 นะครับผมซีรีส์เลย แล้วก็ใช้มาจนถึง Fold 4 แล้วถัดมาถึง Fold 5 โอ้โห เรียกว่าคุณไม่อัปเกรดฮาร์ดแวร์อะไรเลยนะครับ แต่ว่าผมไปดูรีวิว A/B test ต่างประเทศหรือคุณลองไป search ดูก็ได้นะครับ มันมีการ improve หลาย ๆ จุดนะ โดยเฉพาะในเรื่องของรายละเอียด detail ในการรักษาไฮไลท์ แล้วก็ detail ในเรื่องของ Shadow นะครับผมทำได้ดีขึ้นมากนะ เพราะว่า chipset ของมันแรงขึ้นดีขึ้นนะครับ เจ้าตัว Snapdragon 8 Gen 2 ตัวนี้มันก็สามารถทำให้มัน process ไฟล์ที่ซับซ้อนได้มากขึ้น พูดง่ายๆฮาร์ดแวร์กูไม่พัฒนาแต่กูพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ พัฒนาตัว chipset ตัวสมองเครื่องกลนะครับทำให้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอของมันเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วผมไปทดลองแล้วผมค่อนข้าง happy มากเลยนะ โหมันเหมือนกับกล้อง mirrorless 1 นิ้วเลยอะพูดจริง ๆ เลยนะครับ มันจะไม่มีอาการแบบที่เรียกว่า contrast ตกส่วนดำแบบดำลอยๆ เป็นฝ้าๆ นิดๆ หน่อยๆ มันจะหาได้ยากมากๆนะครับผม นึกออกใช่ไหมเวลาที่เราใช้กล้องมือถือถ่ายหลายๆ scene อะมืดมันไม่มืดบางทีสว่างหลุดบ้างวับๆเนี่ยเฮ้ยทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผม ผมถ่ายเป็นเจ้าตัว 4K 60p นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะมาใส่ในโปรเจกต์แล้วผมจะ slow มันเท่าหนึ่ง แล้วจะ Export เป็น 4K 30p นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ทำงานประมาณนี้นะ โดยที่เวลาที่เราถ่ายด้วย 4K 60p ด้วยมือถือตัวนี้นะครับ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือมันจะใช้ได้แค่เลนส์ที่เป็นเลนส์ main sensor ไอตัวกล้องหลักนะครับ main camera ของมันตัว 50 ล้านนะครับ กับตัว tele 2 ตัวนะ แต่ตัว Ultra Wide อ่ะจะถ่ายที่ 4K 60p ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เป็นจุดน่าสังเกตก็คือว่าเวลาที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่เนี่ย ถ้าเราเลือกโปรเจกต์ที่เป็นตัว Frame Rate based on first video clip add เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นโปรเจกต์ที่มีไทม์ไลน์เป็น 4K 60p แต่มันประหลาดตรงที่ว่าผมไม่สามารถที่จะเลือก Export เป็น 4K 30p ได้นะครับผม เออ จริง ๆ มันควรจะต้องได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ผมก็จะต้องเลือกให้มันเป็นตัว 30p ตั้งแต่แรกเลยนะครับผม อาจจะถ่ายจากมือถือก็จริงนะครับผม แต่ไฟล์ก็ค่อนข้างใหญ่นะ ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 4K 60p เนี่ย มาทำงานแล้วมันจะ smooth หรือเปล่า จริงๆใช้นิ้วได้นะ ใช้นิ้วได้ เจ้าตัว lumafusion เนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้สำหรับ 2 มือ 2 มือตัวนี้คลิก Media Library ขวามือตัดลบอะไรแบบนี้นะครับ ใช้สะดวก ผมกลัวมือบังนะ ผมจะใช้เจ้าตัวเมาส์นี้เป็นหลักนะครับ มันอาจจะงกๆเงินๆหน่อยนะ สิ่งแรกก่อนที่จะตัดเลยต้องบอกว่า เวลาที่เราเปิดเจ้าโปรแกรม lumafusion บน Z Fold5 เนี่ย วางเป็นแนวนอนแบบนี้ ก็จะได้หน้าต่างหนึ่งซึ่งผมชอบการวางหน้าต่างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครวางเป็นแนวตั้ง มันจะวางเป็น interface แบบนี้นะinterface แบบนี้มันจะทำให้ไทม์ไลน์สั้นมากเลยนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะเลือก ไม่ว่าคุณจะปรับเทมยังไงนะครับ มันจะไม่มีให้เลือกให้ไทม์ไลน์มันยาวมันทำงานลำบาก เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้ก็คือต้องทำงานแบบนี้อาจจะสะดวกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมใช้เป็นเจ้าตัว Clear Case ที่แถมมากับคนที่ Pre-order นะครับผม ตัวนี้ใช้ดีมาก ใช้ดีมากๆเลยนะครับ ใช้เป็นขาตั้งได้ด้วย เกี่ยวนิ้วก็ได้นะสะดวกเลือกความชงความชันอะไรได้ตามสบายตามสบายนะครับ ตัวเนี้ยเวลาที่media ในเครื่องอะไรมันจะมาขึ้นตรงนี้ให้เลยนะครับผม เห็นไหม สบายๆ เอาละเดี๋ยวผมจะลองคลิปแรกพอผมคลิกเข้าไปที่ media ตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกด play ดูได้ เราสามารถที่จะเลือกกำหนดจุดเข้า ตรงนี้นะครับ กดจุดเข้า แล้วก็เราก็ดูไปสมมติเราประมาณนี้นะ คุณภาพสูงมากเลยนะ แล้วผมกำหนดจุดออก สมมติผมกำหนดจุดออกประมาณนี้ ผมก็กดปุ่มนี้นะเพื่อที่จะเอาช่วงนี้ลงไปในไทม์ไลน์ของเรานะครับผม ปุ้ง เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการลด speed มันลงนะครับผมเป็น 50% ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ทำให้ มีเอฟเฟกต์ slow สังเกตน้ำตกน้ำพุตรงนี้เห็นไหมมัน slow แล้ว ซึ่งพอเราถ่ายเป็น 60 เฟรมแล้วเรามา slow เหลือ 30 เฟรมเนี่ย มันก็จะ slow แบบไม่กระตุกนะ ไม่กระตุกนะครับผม เห็นไหมจะสังเกตแล้วว่าผม slow ปุ๊บเนี่ยทำงานเสร็จทันทีเลยนะ นี่ 4K 60p นะ slow ปุ๊บเนี่ยไม่มีการเสียเวลาคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเลยนะครับผม มันพร้อมทำงานเลย preview ให้เราดูชัดเจนเรียบร้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวแกล้งมันซะหน่อย เพิ่มการทำสีลงไปสักนิดหนึ่งนะ ผมใส่สี ใส่สีใส่ ลองแต่งสี grading สีมันดู โอ้ เห็นไหม ไม่คิดเลย ไม่มีเวลาหน่วงเลยนะครับ ทำงานทันทีสบายรวดเร็วเลยนะครับผม โอ้ เร็วมาก ประทับใจมาก นี่ถือว่าทำงานได้เร็วพอสมควรเลยทีเดียวนะ เอาละ เดี๋ยวเรากลับไป เราลองใส่คลิปต่อไปนะครับผม คลิปปึ้ง เราก็ลองกำหนดจุดเข้า สมมติเราก็ลอง play ดู ประมาณนี้ แถวๆนี้นะจะทำให้มันยาวหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราได้เช็คเวลา Export ใส่มันลงไปเนี่ยใช้งานง่ายไหม เหมือนเดิม เรา double click เข้าไป แล้วเราก็ทำการ slow มันเหมือนเดิม slow มัน 50% ไปเลย เอาละทีนี้ก็ทำสีมันเหมือนเดิม เหตุที่ทำสีก็จะได้เพื่อที่ว่า เอ๊ะ ให้มันคิดหนักขึ้น แล้วตอน Export เราจะได้มาดูความเร็วกัน เร็วเนาะ เห็นไหม ไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาที่มันจะกระตุกหน่วงกระตุกอะไรเลยนะครับผม สบายๆ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เอาทุกอย่างมาวางบนไทม์ไลน์ครบ 5 คลิป แล้วก็ทำการ slow ทีละคลิปอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะทำการปิดเสียงของที่ผมถ่ายมาทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเราจะซ้อนเพลงเข้าไปเบื้องหลังนะ อันนี้ถือว่าคร่าวๆแล้วกันให้ดูว่าจริงๆเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเสียงขึ้นลงตรงนี้ได้ หรือจะกด mute ไปเลยก็ได้ แค่นี้เสียงทั้งหมดก็จะหายไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเพลงเข้ามาซ้อนเป็นเบื้องหลังนะครับผม วิธีการก็คือผมก็สลับมาที่ Chrome ซึ่งผมเปิดเจ้าตัว Audio Library ของ YouTube เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลือกเพลงที่ผมชอบใจ ลองกดฟังดูสิว่าเป็นยังไง เมาส์ตัวนี้ไม่โดนไหมนี่ เพลงนี้คลาสสิกไปนิดนึง อ่ะตีว่าผมชอบอันนี้แล้วกันนะ ผมก็กดโอเค ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ ผมดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะ กดดาวน์โหลดตุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอเรากลับไปมึงหยุดได้ละ ทีนี้พอผมกลับไปที่ lumafusion นะครับ ผมมาที่เจ้าตัว Media มาที่เจ้าตัว Audio นะครับ เพลงที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ก็มาละเรียบร้อย ง่ายไม่ต้องมานั่ง Import ค้นหาอะไรเลยนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็ทำการ ลากมันลงไปในไทม์ไลน์ ชุบเรียบร้อยนะครับ กดคลิกเดียวเรียบร้อยเลยมา ตรงนี้ก็ให้ถือว่าให้ดูคร่าวๆนะสำหรับ lumafusion ว่าการทำงานหยิบจับอะไรของมันเนี่ย ถูกใจคุณไหมพอจะทำงานได้ไหมสำหรับบางคนที่ไม่อยากจะมีหลาย device ซื้อมาตัวเดียวทั้งถ่ายทั้งตัดอะ work หรือเปล่าก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า เจ้าตัว lumafusion บน Android เนี่ย มันขาดหายฟังก์ชันที่สำคัญสำคัญไปพอสมควรทีเดียวนะครับ 1 ก็คือเรื่องของลดการสั่นไหวของภาพวิดีโออ่ะ ตอนนี้ lumafusion บน iOS มีฟังก์ชันนั้นแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะเลือก Stabilize Clip ได้ แต่ของ Android ยังไม่มานะครับ และอีกข้อหนึ่งที่ผมเสียดายมากๆก็คือ ฟังก์ชันในการที่จะทำการ voice isolation นะครับ ก็คือเวลาที่เราไปถ่ายคลิปมา มีเสียงรบกวนด้านหลัง เสียงรถ เสียงถนน เสียงแอร์ เสียงลมเนี่ย มันสามารถที่จะลด noise ได้ ซึ่งตรงเนี้ยบน iOS ก็มีแล้วนะครับ แต่บน Android เนี่ยยังไม่มีนะ น่าเสียดายมาก ๆ เลย หวังว่าทาง lumafusion เขาจะอัปเดตไว ๆ นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับคนที่ ตัดสินใจอยากจะใช้ lumafusion หรือเปล่าในเบื้องต้นนะครับ ก็คือว่า หลาย ๆ อย่างที่โปรแกรมอื่นๆอย่าง CapCut ให้มาได้ อย่างพวก Audio Library อ่ะ อย่าง CapCut เนี่ยมันมีเพลงมาเลย เพราะว่าคนทำมันคือ ByteDance ใช่ไหม เขาก็มีเพลงจาก TikTok อะไรมา ให้ฟรีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องมานั่งดาวน์โหลดเอง เสียงเอฟเฟกอะไรก็มีเป็นคลังมาเริ่มเทิมเลยนะครับ ตัวนี้คุณไปต้องไปนั่งไล่ดาวน์โหลดเอาเองนะครับผม รวมถึงในหลาย ๆ เอฟเฟกอะไรบางอย่าง CapCut คุณจะทำการเรียกว่า fade in fade out ทำการให้มันสั่น jerk หมุน spin transition อะไรต่างๆ ที่เป็นลูกเล่นที่มันค่อนข้างที่จะ หวือหวาเร้าใจน่ะ ตัวนี้มันจะทำได้ยากนิดนึงนะครับผม รวมถึงในหลาย ๆ อย่างอ่ะ คุณก็จะต้องมาใส่เรื่องของ keyframe เอาเองนะครับผมเนี่ย สมมติคุณจะปรับเสียงอะไรเงี้ย คุณก็ต้องทำมา keyframe มาตรงนี้เอา gain เท่านี้นะ พอย้ายมาตรงนี้คุณเพิ่ม keyframe เข้าไป คุณจะเพิ่มลดเสียงทำกราฟตรงนี้เองนะครับ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้ learning curve ที่สูงนิดนึง แต่ถ้าเกิดคุณคุ้นกับพวก Premiere Pro หรือ Final Cut อ่ะ อันนี้ก็จะไม่ได้มีปัญหาสบาย ๆ นะครับผม เอาละอันนี้ถือว่าคร่าวๆสำหรับ lumafusion น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าการทำงานของมันอ่ะด้วย interface ที่มันเพิ่มเจ้าตัวหนึ่งหน้าต่างมาเนี่ย มันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพ การจัดระเบียบอะไรก็สะดวกง่ายกว่าหลาย ๆ โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมฟรีนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง Export กันดูว่าเจ้าตัว Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ โดยคลิปที่เราตัดไปเมื่อกี้ประมาณสัก 1 นาทีเป๊ะ ๆ เลยนะครับผม ขวาล่างปุ่มนี้แล้วกด Movie นะครับ แล้วกดไปที่ Media แน่นอนว่า resolution ของเราอ่ะจะเป็น 3840 x 2160 ที่เป็น 4K นะครับ frame rate เป็น 30p นะ video quality ตรงนี้หรือว่า bit rate ตัวนี้มันให้มาเป็น Extreme เป็น 100 megabit per sec ซึ่งถือว่าเยอะมาก เยอะเกินการใช้งานด้วยซ้ำนะ แล้วก็ตัว codec ตัวนี้ก็เป็น H264 นะ จริงๆก็มีตัวเลือกเป็น H.265 ด้วยนะครับ แต่ผมว่า H264 เนี่ยก็ยังดูเป็นมาตรฐานที่ใช้กันปัจจุบันนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม แล้วก็นามสกุลตัวเนี้ยเป็นแค่เป็น MP4 ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น .mov หรือสกุลอื่นได้นะครับ ตัวเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้เลยนะ เอาล่ะ ไฟล์บอก estimate file size ประมาณสัก 450 เมกโคตรใหญ่เลยนะครับ ประมาณเกือบๆครึ่งกิกนะครับ เริ่ม โอ้ยไวมากนะ ไวมากนะ 5 วินาทีผ่านไป โอ้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย speed นี้ happy แม้จะเป็นคลิปแค่ 1 นาทีนะครับผม แต่งานที่มันทำอ่ะ มีทั้งเรียกว่ามีการซ้อนเพลงเข้าไป มีการทั้งเกรดสีนะครับผม มีการยืดให้มันช้าลงด้วยนะครับ มันก็ต้องทำการคิดใหม่หมด โห เร็วมากๆเลย กินเวลาไปแค่ประมาณ 25 วินาทีนะครับ ไม่เร็ว เร็วทีเดียว ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ใช้มาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรเย็นเจี๊ยบเลยนะ ก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับสำหรับ lumafusion บน Galaxy Z Fold5 นะครับ ว่าหน้าตาของมัน interface ของมันเนี่ย ผมว่าโดยส่วนตัว น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าจะสนุกสะดวกในการที่เราจะเป็นมือถือตัวเดียวในการถ่าย แล้วก็มาตัดต่อจบคลิปคนเดียวเลยนะครับ อัปโหลดขึ้นไปจบเสร็จในตัวเดียวเลยนะก็น่าสนใจแล้วเดี๋ยวใช้แบบ long term เป็นยังไงค่อยมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับผม เอาละวันนี้ไปแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ